2 วันผ่านไป มายามรอบหอไอเฟลพี่น้อง รอบหอไอเฟลสองหลัง สองมื้อแล้วครับผม ใส่เหยื่อข้าวเจ้าไว้ ข้าวเจ้ากับข้าวเจ้าบูดดอก <laughs> ข้าวมันบูดแล้วเอามาใส่ ลองเบิ่งครับว่าสิหมานบ่สองมื้อแล้ว กับหมายนี่ ปะครับลุย อ้าวปลานิลใส่งามๆครับผม เห็นเงียบๆวานบ่มี สี่ห้าแต้มพี่น้อง หลังแรกพี่น้องหลังแรก ใส่ตากแดด งามๆครับผม ได้หอยปังสองลูกครับผม นี่หอยปังไม้นี่มีหมอหอยปังน้ำ นี่ไผบ่เคยเห็นหอยปังเบิ่งเอา โอเคไปลุ้นกันอีกหลังนึงครับผม นี่อีกหนึ่งหลังครับผม ไปลุ้นกันครับ ไม้นี่ลุ้นปลาขาวงามพี่น้อง เพราะว่ามีปลาขาวเนาะไม้นี่ เอา ปลาคอตัวหนึ่งพี่น้องได้ปลาคอตัวหนึ่ง แล้วก็ปลานิ่น ปลานิ่น 3-4 ตัวพี่น้องใส่บ่ใหญ่เดี๋ยวสิปล่อย สวยงามสวยงามพี่น้อง ใส่ปน นี่ไปตากแดด ตัวน้อยปล่อยไป พอได้กินครับผมเช้านี้พอได้กินดักทิมมาไว้ มาชมผลงานของเรา พอได้กินพี่น้องพอได้กินอยู่ ปลาค่อกั้งตัวหนึ่ง ได้ปลาปนแล้วพี่น้อง <laughs> พอได้ปนอยู่ หอยปังสองลูก ปลานิ่นใส่ ตากแดดทอดพี่น้องเอาไปตากแดดทอด นาแรงพี่น้องนาแรงได้สำนีกะโอเคแล้วได้กินแล้ว ดักลอบดักคายหนาแรงหายากครับผม โอเคคลิปนี้ก็ฝากเป็นกำลังใจนะครับผมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเบิ้งคลิปหน้าไอ้ธันวาสิไปหาอีหยังไม่ให้เบิ้งเนาะเจอกันคลิปหน้าครับ ไป ได้กินเศร้าแล้ว